น้ำเต้ายาวนะครับนี่เห็นไหมครับฟักก็สามารถบำรุงให้ออกลูกได้หลายกลาครั้งนะครับที่เราเห็นนะครับการบำรุงรักษาครั้งที่2ที่3นะครับแล้วก็บำรุงแล้วก็ทําให้ออกลูกออกผลแบบนี้ได้เลยนะครับเห็นไหมครับที่เราทําก็สูตรปลูกใส่กระถางใส่ถังแบบนี้สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้จะพาท่านผู้ชมนะครับมาบำรุง ให้สามารถออกลูกออกผลได้ไม่ว่าฟักนำเต้านะครับที่เราปลูกใ่ถังกระถางถุงนะครับเนี่ยเห็นไหมครับเราต้องใช้เหล็กหรือไม้นะครับที่เราเตรียมไว้ได้นะครับหรือที่เราจะซื้อมาที่ตลาดนะครับเป็นอุปกรณ์เฉพาะก็ได้นะครับแล้วก็พวนด,ดินนะครับให้สามารถให้ปุ๋ยสามารถลงไป ซึมไปข้างล่างได้ง่ายนะครับไม่แน่นเกินไปแล้วก็ใช้ปุ๋ยหมักนะครับหรือปุ๋ยคอกนะครับเราใช้นี่คือปุ๋ยคอกผสมมนไก่นะครับหนึ่งกำมือก็พอนะครับท่านผู้ชมนะครับเห็นไหมครับเราก็โรยรอบๆโรยรอบแบบนี้ถ้าเราปลูกแบบนี้ก็ง่ายในการดูแลรักษาครับนะครับแล้วก็รดราดด้วยน้ำครับบางท่านก็ใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับท่านผู้ชมครับเราก็ต้องหนึ่งอาทิตย์นะครับต้องทําครั้งนะครับเพราะต้นเขาแก่แล้วเราก็ต้องบารุงด้วยนะครับปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกนะครับจะใส่เยอะเกินไปนะครับนี่ครับถ้าเวลาผ่านไปนะครับประมาณหนึ่งอาทิตย์เขาก็ออก่อดอกอีกนะครับออก่อดอกอีกใหญ่โตขึ้นมาให้เราได้เก็บลูกไว้รับประทานได้อีกนะครับนะครับ เราันไปนะครับประมาณ10วันนะครับเขาก็จะลูกโตขึ้นแล้วนะครับเห็นไหมครับเราก็จะได้เก็บเกี่ยวอีกครั้งที่2ที่3ไปเรื่อยนะครับจนเขานะครับเขาแก่เต็มที่นะครับเท่าของเขาก็ก็สามารถจะได้รับประทานไปจนเท้าแก่นะครับแก่จนเครือจนเท่าของเขาตายนะครับได้อายุเราก็ต้องทิ้งนะครับแต่ถ้าเรา สามารถบำรุงรักษาให้เขาเป็นลูกได้อีกแล้วก็ทำแบบนี้นะครับวันนี้นำเสนอให้ท่านผู้ชมได้ชมนะครับเห็นไหมครับหลักการในการทำก็ทำง่ายๆนะครับถ้าเรา,เราดูแลรักษานะครับนะครับเราก็จะได้รับประทานนะครับผักบอดสารพิษนะครับได้หลายรอบเราปลูกครั้งหนึ่งเราก็สามารถเก็บเกี่ยวได้หลายครั้งท่านผู้ชมเห็นไหมครับ เห็นไหมครับลูกไม่ว่าฟักหรือน้ำเต้านะครับใช้ได้สูตรนี้นะครับหรือพืชผักชนิดอื่นนะครับวันนี้เราก็จะมาเก็บเกี่ยวอีกแล้วนะครับครั้งที่2นะครับบางครั้งก็บางทีก็ครั้งที่3ก็มีนะครับก็เก็บไปเรื่อยๆนะครับหลายครั้งละนะครับแต่ว่าเก็บทีละใหญ่ๆแบบนี้นะครับถ้าเราจะเก็บไปทําอาหารนะครับทีละน้อยนะครับทีละ สองสามลูกอย่างนี้ก็ได้นะครับเห็นไหมครับวันนี้ลาท่านประชุมนะครับสวัสดีครับ